ทำช่วยช่วย
รถลงไม่ได้
อะไรอ่ะ
อุ้ยมาละ
ข้างล่าง
เอ้ย เอ้ย เอาลงไม่ได้ เฮ้ยมาแล้ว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 
โอ้ย
ปิงจังเลย
เกือบตาย คือออกมาแล้วเจอเลยอ่ะเกือบตาย
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัมพัม
จะเรียกมาทำไม
พัมพัมพัม
อุ้ยอ้า
พัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัมพัม
ไอ้ทาม อุ้ย ยังไม่ตายเหรอ
อะไร ยังยังอยู่
ยังไม่ตายเหรอ เฮ้ยนี่ก็โดนยิงนึกว่าตกลงไปแล้ว
อุ้ย ได้ยินเสียง
สรุปคือทามยังไม่ตกเหรอ
ยังกูเก่งพอ
แล้วคนอื่นไปไหนกันแล้วอ่ะ อย่าเหลือสองคนนี้ไว้ได้ไหม
Hello.
มันระวังนะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
อุ้ยระวังตก
อุ้ย
นั่น <laughs>
<laughs> ยังไม่ไม่ทันบอกบอกไม่ทัน
รถตกใช่ไหม
ตาย
แล้วคือ
ใช่ทามก็ตกลงไปด้วย
แล้วคือของ ของไปหมดเลยใช่ปะรู้สึกว่า
แต่หอมันเด้งออก
เออ
เออ
มา
โอ้
ไปหาหัวพอดีก่อน
ย
คือเขา
ตาย
เขาเพิ่งบอกว่าระวังตกแล้วมันก็ตกลงไปเลย
ไม่เห็นหลุม
ผมตายเพราะตัวระเบิดอีกแล้วอะ
คนที่บอกว่าอยู่ห้องแรกๆอ่ะ
ไอ้ลำโพงนี่คือจะเก็บไว้ฟาด จ็อกกี้น้ำหรือว่า
อ่า
หรือว่าจะเอาไปเลย
ก็ดูก่อนว่าตังค์พอ
ได้เลย
มีห้องที่ยังไม่ได้เปิดดีไปไหม
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยรอบที่สองแล้วนะ
ไม่รู้น่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยหลุมอีกแล้วไอ้สัตว์กูไม่ น่าวิ่งเลยเหี้ยโอ้ย
รู้ไหมมันเป็นมันเป็นห้องเดิมที่มึงเอารถตกลงไปตามเมื่อกี้
ห้องเดิมเนี่ย
มันเป็นมันเป็นห้องมันเป็นห้องเดียวกันห้องเดิมเลย
โอ้ยเหี้ย แม่งกูไม่น่าวิ่งไปไอ้นี่เลยเหี้ยโอ้ย ใครมาสรรหาสร้างแบบอย่างนี้วะไอ้เหี้ย
เจอแล้วเหรอ
เอาไว้ดัก
อุ๊ย
สนุกสนุกหาตึกอะสนุกอันเนี้ย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีใครจะกินมีมีใครจะกิน
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
เลือดปะนี่
เขาเขา
ใครกินเลือดปะนี่
จะแกล้งกูจะแกล้งกูจะแกล้ง
กดมานะ
ไม่ไม่เก่งไม่เคยเก่ง
สาม
จะแกล้งกู
มึง
สองหนึ่ง
ถอยไปถอย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อ่าถอยแล้วถอย
ถอยไปถอยไปถอยไป
ทำไม เขาลอยได้วะ โอ้โหเลือดเหลือห้าสิบ
โอ้โหไม่เคยทันไม่เคยทัน ไม่เคยทันสักครั้ง
เลือดเขาเหลือห้าสิบโอ้โหเขาอุตส่าห์หยิบฮิวเต็มมาใครแย่งก็ไม่รู้
ไม่เคยทันโอ้ ยิ่งกว่าขอทานอินเดียเฮียแม่งแบบปุ๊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 บ
เนี่ยไอเฮดแมนเลวของเรา โอ้
สตาร์โต
โอ้ย
กดกดกด
โอ้ยใคร อย่าเพิ่งกด
ใครเรียก
กดกด
ใครวิ่งชนวะเมื่อกี้เกือบไม่ได้ฮิว
เมื่อกี้เห็นแบบว่าน่าจะเป็นของนัดแหละ
กดแล้ว
เฮ้ยนายพูดอย่างนี้
เฮ้ย
โอ้ยเฮียชิบหายแล้ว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 อ้า
เฮ้ยกดแล้วกดแล้วไอ้
ไม่ ไม่จริง
อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยลงหาลงหาไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โห
นี่พอดี
เหี้ยกูก้มไปก้มก้มไปเกาเล็บนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เร็ว เหี้ยยังไม่ทันตดเลยแม่งไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยโคตรบ้า
เอาเลยเขาไม่แย่งใครอยู่แล้วเอาไปเลย
โอ้
กาศอวกาศก็ได้
เหี้ย นึกว่าโคอินเดียลงแห่
เรียก
มึงเคยเห็นแบบว่าแบบไอ
เขาไม่แย่งนะเขาไม่ใช้
ในอันนี้ปะใน YouTube อะที่มันแบบเอาอาหารแบบกองใหญ่ๆอะแบบมาวางเอาไว้เป็นจานๆใหญ่ๆอะ แล้วก็ให้พวกแอฟริกันมานั่งกินกันอะอย่างนั้นเลยไม่เคยทัน เฮีย กูถามจริง กูอยากได้กระโดดดึงๆกูยังไม่ได้เลยเนี่ยกูจะเอากระโดดดึงๆกูเนี่ย
ขนาดนั้นเลยนะ
มีปะเหมือนจะไม่
แค่แบบแค่ชิ้นชิ้นเดียวอะกระโดดดึงๆกูว่าไม่เคยได้
เฮ้ยนี่ไงเพชร
กูเหลือจะเชื่อ
โอ้ไม่มีเลยเลย
ห้องนี้ห้องตันนี่หว่า
สองพันสี่สองพันสี่
อ๋อทำอาหารอยู่ มาด้วยเผื่อเจอสุกี้นะ น่ารัก น่าสังหรณ์ว่า
ใส่ของหน่อยใส่ของหน่อย ใส่ของหน่อย
จิต จิต กูไปละ
อุ้ย
Run.
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยเกือบตาย เกือบตายเลือดเหลือหนึ่ง
เหี้ยมันไม่ตาย
อุ้ย เอ้ยเราจะสู้กับมึง
เกือบแล้วเหี้ย อะไรวะ <laughs> อะไรวะกำลังเดินมาด้วยกับกูเอ้า ตกตายวะ งง
เอาหัวเอาเอาหัวใส่เครื่อง
<laughs> ตกตายต่อหน้าเลย เหี้ย
แล้วแล้วเอารถเอารถเข้าเลยเอารถเข้าเลย
เนี่ยเอานี้ใส่รถนะ
โอ้ยเซอร์เหลือเกิน สรรหาแต่เรื่องแต่ราว
ยังขำตัวเองอยู่เลยอะเดินตกมาได้ยังไงวะ
แบบตกต่อหน้าแบบพวกการ์ตูนซิทคอมแบบแบบโคตรฮาไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลย กูจะรั่ว
กะระยะผิด
แบบรุบไปเลยอะแบบร่วง
กะระยะผิดไง
เชี่ยมันมาดักแล้วมันมาดักแล้ว
อุ้ย
อะไรข้างหลัง
ไอ้ไอ้ตัวดูดไอ้ตัวดูด
อะไรไม่มีไม่มีไม่มี
ตังไม่อะ
เอ้ยรอดหมดว่ะเฮีย
หมดแล้วหมดแล้ว
สตาร์สตาร์สตาร์
เออเอาวะ
easy
เชี่ยรอดหมดได้ไง ไม่น่าเชื่อ
ไม่นับว่าตกตายงงๆเมื่อกี้รอบหนึ่งอะนะ
เออเออ
อุ้ยจะเต็งจะเต็งจะเต็ง
ของของกูคือของของกูของของกูคือของกู ของของมึงคือของของกู
เฮ้ย
ของของกูคือของของกูเหมือนกัน
อ่ะเออเดี๋ยว
เฮ้ยเราตังค์เยอะนี่
กูต้องได้โดดดึงดึง
เฮ้ยฮิว
อ๋อหมดไม่ไม่ไม่พอละ
ตังเราหมดแล้ว วิดาบ
หยิบเลือดก่อนดีกว่า
โดดดึงดึงจะโดดดึงดึง
ฮะ ฮะ แป๊บนึงนะ
ว้า
เอกซ
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บีแป๊บ
คาริบา ผมไม่ได้ โอ้ยกระจอก
อ๋อเพราะว่าแบตน้องหมดชีวิต
เฮ้ย เฮ้ย
เออเอา
ว้า
เฮ้อ หืออย่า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 
ว้า
อย่า อย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าอย่า
โอ้ยโอ้ย
ใครแม่งแอบอยู่ข้างล่างวะใครแม่งแอบ
อี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตีฮิวอย่าตีฮิวเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
สอดดาบ สอดดาบ สอดดาบ
เดี๋ยวฮิวพัง
ฆ่า
จังหวะ
เฮ้ย
มัน
นี้แหละกดเลยดีกว่าจะจังหวะนี้กดเลยจังหวะนี้จังหวะนี้
ฮิวฮิว ฮิวพัง
กดเลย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 
อ้าวอันนี้
เฮ้ยอย่าอันนี้ของเขา
มา ดูแต่หยิบมาจบแล้ว
โอ้โห
อุ้ยไม่
โอ้โหไม่ทันไม่ทันกูไม่ทันสักครั้งโอ้ยไม่ทัน
พันพันหนึ่ง
ใคร
แรงลงแรงลง
ใครได้แต่มันจำ
โอ้โห
โดดจริงๆ
สัตว์เอ
ไม่ทำไม่เคยได้สัก
้ย
ไอ้ด่านไอ้ด่านชี้นี่อีกแล้ว
โดดจริงๆ
กูไม่ได้โดดดึงๆอีกแล้ว
มันไปไหนแล้วเนี่ย
มามันลงมาแล้วมันลงมาแล้วอ่า แต่มันน่าอยู่ไกล ตาม มาถ่ายไปเลยอ่ะ ตุยแย่งอ่ะ
ใช่ไหม ไม่เห็นเลยอ่ะ
เพราะว่าแมปแมปมันไม่เปิดด้วยอ่ะมันแบบมันเหมือนหายไปเลยอ่ะ
อืม
อ๋อตามซ้ายตามตาม
อืม
ซ้าย
จะใส่ได้ละ
อู้ อู้
อุ้ย อืมเพื่อนก็งงอยู่ว่านัดหายไปไหน
อ้าวยินดีต้อนรับ
รอดปะ
กูตายตั้งแต่ตอนที่กูบอกช่วยด้วยแล้วแหละ
ยิงไอ้
<laughs> นัดตายตั้งนานแล้ว
แม่งอุ้มกูแล้วกูก็ก้มไม่ได้แล้วก็ยิงอื้อหือ
ตายตอนที่โดนอุ้มไป
คอมโบ
คนนี้
ดีไหม
รอมัน
รอดูตังเมก่อนดีกว่าว่าจะโดนถีบไหมโดนถีบก็เลีย
มันมันอุ้มไปตรงทางลาดแล้วมันกิ้งลง รูลงหลุมพอดีตายเลย
ผีแม่งเยอะจังวะ
โอ้โห รีว่ะเนี่ย
โคตร
ผีเยอะจังวะ
โคตรเชี่ย มัน
รอดูตัง
มัน
นี่เห็น
มันไปทิ้ง
เมกันเนี่ยถ้า
แล้วนะ
มันไปทิ้งตรงทางแล้ว
ถ้ารอดนี้ก็
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ไม่คือคือเห็นนะโดนดึงมาใช่ปะแล้วก็แบบว่าเอ๊ะ
โอ้โหผีเต็มเลยอ่ะ
ก็ดูแบบแล้วก็เอ๊ะแพ้แพ้ที่หนึ่งเดียวที่ยังรอด
ต้องมีรออะไรอะมันไปนานแล้ว
อืม
รอรอสัก สามนาที วิ จะแบก
เฮ้ย
เย้
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ๊ยจะเจอหัวจะเจอหัวเราจะเจอหัวกู
เย
ไหน้
หัวกูอยู่แถวนี้แหละ ไหนวะ อุ้ยที่ไหนอะ เนี่ยมันมันมาทิ้งตรงไอ้หลังคาเนี่ย
โอ้ยอีเป็ดนี่
แล้วมันกิ้งลง
โดนปะ
อ๋อ
เลยอะ
เนี่ย
โคตรเชี่ย
อ๋อมันโดดโดดกลับมาไม่ทัน
มันโดดไม่ได้อะ
ที่บอกครับเอ้ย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 นี่ไง
อุ้ย
ไหนอะ
นี่ไงที่ลอยขึ้นมาเมื่อกี้อยู่ใต้ต้นไม้
จะมีคนเห็นไหม แต่ไม่จะเห็นไหม
ไหนวะ
ยกไม่ขึ้นอ่ะมันหนักเกิน
อาจารย์น่าจะไม่เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมา นี่ไง
ยังไง
เฮ้ย
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้ย
เฮียเห็นได้ไงวะ
ไม่นะ เอ้าแล้วเหลือเหลือใครอะเหลือเหลือไทม์เหรอ
ถ้ารู้
ถาม
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยโดนราคาตัวอีกแล้ว
อะไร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 
เฮ้ยแล้วก็
อะไร อะไร อะไรลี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 
คือ คือคือถ้าเจอตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รีแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังยังยัง
ทำยังไง
ยังยัง
ยังยังยังไม่รียังไม่รียังไม่รี
แกล้งแกล้งก่อน กูว่าแล้ว
โคตรฮาเลย
อะไรวะ
โลกโลกโลก
ยังไม่รู้ตัว
ไหนวะเนี่ย เหลือคนเดียวปะเนี่ย
ชอบร้องลีลีลี กลัวเดินตกจังเลยถ้าเดินตกมันจะรีไม่ทัน
เนี่ย
เออ
อ้าว
อะไรยังไม่เสร็จเลย
ทีแรกยังไม่ได้ส่งเลย
ไม่ได้ไม่ได้อันแรกยังไม่ได้
ทีแรกยังไม่ได้ส่ง
โลกแล้วอันนี้โลกแล้ว
โลกโลก
มันเงียบแปลกๆวะอย่าบอกนะว่าตายหมดแล้ว
เฮ้ยประตูนี้เปิด
อุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปทำไหนอ่ะ
เออถ้ามันโดนตีอ่ะ
จะบอกนะว่า คนตายหมดแล้ว
โลกโลก กลัวแล้วกลัวแล้ว
อ้าวไหนอะเนี่ย อุ้ย
มันกระโดดลงไปเลยเว้ย
มันกระโดด เดินมันกระโดดเลย ยังออกไปไม่ได้นะแต่ถ้าจะออกก็คือวิ่งอะ
เฮ้ยมันมีตัวล่องหนอยู่ด้วย
อุ้ย เอาอะไรวะ
อ๋อ
อุ้ย
นะ แต่แต่แย่ที่สุดคือที่แคบเจอมันนะ มันก็จะหลอกอย่างนั้นนะ
เฮ้ยตายหมดแล้วปะเนี่ย
เราหนีไม่ได้
ทำไมมันเงียบแปลกๆตามมายัง
อ้าว คุยในดิสเฉยคุยในดิสเฉย
อ๋อเปิดเปิดเปิดดีแล้วเปิดดีแล้ว
อย่าอย่าอย่าคุยอย่าคุย
คุยในดิสเฉย
อ๋อ
อย่าคุยอย่าคุยเงียบ
โอเคโอเคโอเค
เลยอยู่ตรง
อุ้ยอุ้ยออกลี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 
เฮ้ยมันนี่เฮ้ยเฮ้ยลีลี
ลีลี
ลีลี
ลี
ลีลี
ลีลี
อุ้ย